โอเค เอานะครับ สวัสดีผมกาวผมกับผม NewzKung กับเกม Yandere Simulator นะครับผม รอบนี้ก็กลับมากันอีกครั้งกับการตามติด update patch ใหม่นะครับผมวันนี้เนื่องจากว่าในเว็บ yanderedev dot wordpress dot com ผู้สร้างเกมได้พูดถึงระบบใหม่ที่กำลังจะมาถึงในเร็ววันนี้นะครับผม ซึ่งเขาอยากจะรู้ว่า feedback ตอบกลับไอเดียของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับผมว่าสิ่งที่เขาคิดจะได้รับผลตอบรับจากผู้เล่นยังไงบ้างนะครับผม และผมก็อยากรู้ความคิดเห็นของผู้ชมด้วยนะครับผมว่าคิดยังไงกับระบบใหม่ที่จะกล่าวถึงในต่อไปนี้นะครับผมก็ถกเถียงได้กันตามสบายนะครับผมขอแค่สุภาพกันแล้วก็อย่าทะเลาะกันก็พอนะครับโอเคไปดูกันเลยดีกว่าครับผมมาโพสต์วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันสิบหก อยากทราบความเห็น feedback ตอบกลับเรื่องระบบเก็บของแบบใหม่ ระบบช่องเก็บของที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนั้นค่อนข้างมีปัญหามากมายหลายอย่าง และสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องเปลี่ยนใหม่ ซึ่งฉันก็ได้ออกแบบระบบการเก็บของแบบใหม่มาแล้วดังนี้ ภาพเคลื่อนไหวที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้นั้น คือการทำงานของระบบช่องเก็บของใหม่ที่ว่าที่เป็นการแบ่งตารางโดยใช้พื้นที่ช่องเก็บของตามขนาดของสิ่งของ คล้ายกับช่องเก็บของในเกม Resident Evil ภาค สี่ ก่อนที่จะปล่อยระบบนี้ออกไปอย่างเป็นทางการฉันก็อยากจะขอความเห็นจากเหล่าผู้เล่นสักหน่อย ว่ามีปัญหาอะไรกับแนวคิดนี้หรือเปล่า ถ้าจะนำมันไปใส่ในเกม มันจะไม่เหมาะสมมากไปหรือเปล่า ถ้าระบบการเลือกใช้หรือว่าจัดเก็บสิ่งของในตัว ต้องถอดกระโปรงเด็กนักเรียนสาวคนนี้ออกมาให้เห็นกกนตรงหน้าจอแบบนี้ ซึ่งตัวฉันเองก็เล็งเห็นปัญหานี้อยู่สามหัวข้อใหญ่ๆจากแนวคิดนี้ก็คือ หนึ่ง ยูทูบเบอร์หลายคนที่อัดเกม Yandere Simulator จะมีปัญหาในการอัปโหลดคลิปนี้ เมื่อมีภาพกกนโผล่มาในคลิป ซึ่งถ้าฉันใส่ระบบนี้เข้าไป การจะอัปโหลดเกม Yandere โดยไม่ตัดต่อลงใน YouTube จะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย สอง การเปิดโชว์กกนแบบนี้อาจส่งผลให้ความรู้สึกด้านการวัดผลความเหมาะสมของเกมไปสู่เนื้อหาทางเพศมากเกินไป ซึ่งจะส่งผลเสียถึงการเผยแพร่ภาพสดจากเกมนี้ เช่นการ live stream ต่างๆเป็นต้น อาจทำให้ระบบดีดเกมนี้ออกไปอัตโนมัติก็เป็นได้ สาม คงจะมีผู้เล่นไม่น้อยที่รู้สึกว่าอายที่ต้องมาเห็นเด็กนักเรียนมัธยมถอดกระโปรงโชว์กกนเด่นรัดกลางหน้าจอแบบนี้แน่เลย แต่สำหรับตัวฉันเองแล้ว ฉันไม่รู้สึกว่าระบบนี้แย่ตรงไหนนะ แต่ฉันรู้ได้เลยว่ามันจะเป็นเรื่องที่ลำบากมากสำหรับยูทูบเบอร์ live streamer และใครก็ตามที่มีเพื่อนหรือคนในครอบครัวที่ anti เรื่องพวกนี้เป็นแน่แท้ ฉันก็เลยคิดวิธีแก้คร่าวๆประมาณนี้ ก็คือการเอากล่องข้อความคำอธิบายภาพมาวางทับไว้บริเวณที่เป็นกกน ซึ่งไม่แค่ช่วยให้ไม่เห็นกางเกงในเท่านั้น แต่ยังช่วยเพิ่มคำอธิบายของอุปกรณ์ไปด้วยในตัว แต่อย่างไรก็ตาม ถ้ามีคนคิดว่าการที่มีฉากถอดกระโปรงของเด็กนักเรียนสาวเป็นเรื่องที่รับไม่ได้เลย ถึงแม้ว่าจะมีการปิดบังหรือไม่ก็ตาม ก็จะแก้ปัญหานี้ไม่ได้เลย แต่ถ้าให้พูดตามตรงแล้ว เหตุผลที่ฉันคิดว่ามันไม่มีปัญหาอะไรก็เพราะว่ามีเกมอีกมากมายที่มีอะไรหลายๆอย่าง ที่เปิดเผยให้เห็นพอๆกันหรือมากกว่าเกม Yandere ด้วยซ้ำแต่ไม่โดนแบนจาก YouTube และในทวิตอย่างเช่น ถ้า PewDiePie สามารถที่ทำคลิปเกมเซนแรนคากุระได้ที่เป็นเกมเกี่ยวกับการเปลื้องผ้าเด็กนักเรียนมัธยมสาว งั้นไก่แค่ระบบการเก็บของที่ให้เห็นกกนของเด็กสาวนั้น ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ แต่อย่างไรก็ตาม Yandere Simulator นั้นก็เคยได้รับการตัดสินอย่างไม่เป็นธรรมจากเว็บไซต์บางเว็บมาก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่า Yandere Simulator จะมีเนื้อหาไม่เหมาะสมน้อยกว่าเกมอื่นๆอีกมากมายที่มีในท้องตลาด แต่มันก็อาจจะถูกแบนได้เมื่อไหร่ก็ได้ ด้วยผลอะไรก็ตามที่พวกเขาต้องการ เพราะฉะนั้นก่อนที่ฉันจะลงมือทำระบบช่องเก็บของนี้ให้เต็มที่ ฉันขอถามความคิดเห็นของทุกคนก่อนแล้วกันนะ และนี่คือแบบสำรวจว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกับระบบช่องเก็บของแบบใหม่นี้ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณทิ้งไว้ได้ในส่วนของคอมเมนต์ด้านล่าง ฉันจะแวะมาอ่านทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ วันต่อมา เกี่ยวกับการขอความเห็นเรื่องระบบการเก็บของแบบใหม่เมื่อวานนี้ เมื่อวานฉันได้เสนอไอเดียเกี่ยวกับระบบช่องเก็บของแบบใหม่ที่แบ่งเป็นตารางช่องๆให้กับผู้เล่นได้รับรู้ ซึ่งระบบดังกล่าวนั้น ตัวเอกต้องถอดกระโปรงของตัวเองออก เพื่อแสดงอาวุธและสิ่งของต่างๆที่เธอซ่อนไว้ใต้กระโปรงของเธอเอง ซึ่งเผยให้เห็นกกนของเธอด้วย ซึ่งฉันไม่มั่นใจว่าการทำแบบนี้จะส่งผลให้คนไม่ชอบใจมากน้อยขนาดไหนกันแน่ ฉันจะตัดสินใจที่จะทำแบบสำรวจความคิดเห็นของแฟนเกม และนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ แฟนเกมครึ่งหนึ่งไม่มีปัญหาอะไรกับระบบการถอดกระโปรงนี้ตราบใดที่มีการปิดบังกางเกงในเอาไว้ แต่อีกสามในสิบกลับคิดว่ามันเป็นความคิดที่แย่ ส่วนที่เหลือก็ไม่มีปัญหาอะไรกับระบบนี้เลยและฉันก็ได้อ่านความเห็น feedback ตอบกลับของทุกๆคนมาแล้ว หลังจากนั่งคิดอยู่แทบทั้งวัน ฉันตัดสินใจที่จะเสนอทางเลือกใหม่เกี่ยวกับระบบนี้ ณ เวลานี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเกม yandere นั้นมีผู้คนให้ความสนใจมากๆ แต่แบบว่าทำไมกันล่ะ ณ เวลานี้คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเกม yandere นี้มีผู้คนให้ความสนใจมากๆ แต่แบบว่าคิดว่าทำไมกันหรอ ทำไมเกมนี้ถึงมีคนสนใจมากขนาดนี้กันล่ะ ฉันจะบอกเหตุผลให้ก็ได้ว่าเกมแบบไหนที่ควรจะไม่สนใจ ก็คือพวกเกมธรรมดาธรรมดาทั่วๆไป กับเกมที่เน้นปลอดภัยไว้ก่อนไม่มีพิษมีภัยยังไงล่ะ เกมธรรมดาทั่วๆไปก็คือเกมที่ไม่จำเป็นต้องทำอะไรแปลกๆไปกว่าเกมอื่นๆ มีแนวคิดเรียบๆง่ายๆ ส่วนเกมที่เน้นปลอดภัยไว้ก่อน ไม่มีพิษมีภัยก็คือเกมที่หลีกเลี่ยงสิ่งต่างๆ ที่อาจไม่ถูกยอมรับสำหรับบุคคลทั่วไป ที่ตัดสินคำว่าเกมว่าเป็นอย่างไร ตัวอย่างของเกมธรรมดาทั่วๆไป ก็คือถ้าคุณเป็นทหาร คุณต้องยิงทหารคนอื่น แต่ในกรณีของเกมที่แปลกๆกว่านั้น ก็อาจจะประมาณว่าคุณเป็นนักเรียนมัธยมณโรงเรียนแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น และคุณต้องทำการฆาตกรรมนักเรียนคนอื่นๆ ส่วนเกมที่เน้นปลอดภัยไว้ก่อน ก็คือระบบช่องเก็บของที่อาจจะเป็นกระเป๋านักเรียน เปิดมาเป็นช่องๆเหมือนตารางทั่วๆไป แต่ในกรณีของเกมที่ดูล่อแหลมหน่อย ก็คือมีการถอดกระโปรงออกมาและโชว์ช่องตารางเก็บของที่ซ่อนอยู่ใต้กระโปรงนั่นไงล่ะ ถ้าคุณคิดเอาแต่จะทำให้เกมได้ทุกคนปลอดภัยต่อความเสี่ยงต่างๆ ไม่อยากให้คนต่อต้านคุณแล้วก็ คุณก็จะได้เกมที่ซ้ำๆเดิมๆและสีสันน่าเบื่อแต่ถ้าเกม yandere กลายเป็นเกมแบบนั้นแล้วก็ มันก็จะกลายเป็นเกมที่พยายามจะไม่โหด พยายามจะไม่แปลก พยายามจะไม่ถูกต่อต้านแทน แต่ในทางกลับกันแล้ว ตามธรรมชาติของเกมแนวนี้ที่ฉันกำลังทำอยู่ มันต้องเป็นเกมที่โหดๆแปลกๆเสี่ยงๆแบบนี้แหละ และผมก็เดาได้เลยว่า ถ้าเกิดผมให้คุณเลือกว่า จะให้เกมนี้มีระบบของการแอบถ่ายกกนหรือไม่ มีระบบของการแกล้งคนหรือเปล่า การฆ่าตัวตายไหม การทรมาน การลุกล้ำเรื่องส่วนตัวหรือเปล่า เรื่องที่ฟังดูสุ่มเสี่ยงไม่เหมาะสมอย่างนี้ ฉันก็เชื่อว่าพวกคุณคงไม่อยากให้มีใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นแทนที่จะหลีกเลี่ยงการกระทำแปลกๆเสี่ยงๆพวกนี้ ฉันจึงมุ่งหน้าเข้าสู่เส้นทางที่เต็มไปด้วยความโรคจิตแห่งนี้ และพยายามปิดหูปิดตาจากกระแสต่อต้านเหล่านี้เท่าที่เป็นไปได้ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเกม yandere นั้นกลายเป็นเกมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และเป็นที่รู้จักไปทั่วได้ ก็เพราะอะไรแปลกๆเสี่ยงๆใกล้เคียงความไม่เหมาะสมเหล่านี้แหละนะ และสำหรับคนที่ยังไม่สังเกตเห็นแนวคิดของเกมเกมนี้ว่าเป็นยังไงกันแน่ ฉันจะลองพูดให้คุณคิดตามคร่าวๆแล้วกันนะ คุณคิดว่าคนแบบไหนที่ทำเกมที่มีระบบของการเพิ่มความสามารถต่างๆ โดยการเปลี่ยนกกนกันล่ะ คุณคิดว่าคนแบบไหนที่คิดระบบรู้วิธียั่วยวนคนจากการอ่านหนังสือโป๊กันล่ะ แล้วคุณคิดว่าคนแบบไหนกันแน่ที่คิดระบบถอดเสื้อผ้าแล้วเดินเปลือยไปไปทั่วได้ ก็มีแต่คนบ้าๆเท่านั้นแหละใช่ไหมล่ะ คนบ้าๆคนนี้ที่ทำให้เกม yandere มาได้ไกลขนาดนี้ไงล่ะ และถ้าคุณยังไม่รู้ว่าเกมนี้บ้าขนาดไหน แนะนำให้คุณลองดูภาพ artwork หรือภาพ fan art ของเกมนี้ให้ดีนะยกตัวอย่างเช่น ภาพของคุณ The Jenny Peel ที่แปะไว้พร้อมกับบทความนี้ ต้องเข้าใจก่อนว่า Yandere Simulator นั้น ไม่ใช่เกมแนวน่ารักๆที่ทุกคนในครอบครัวจะมานั่งเล่นพร้อมกันได้อยู่แล้วตั้งแต่แรก และฉันก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าหนึ่งในสามของแฟนเกมของฉันไม่ชื่นชอบคอนเซปต์ของเกมนี้ ดังนั้นแล้วฉันจะพยายามทำให้มันเป็นกลางแล้วกันนะ โดยให้ข้อเสนอทางเลือกใหม่ ก็คือเมนูตั้งค่าของเกม คุณสามารถเลือกได้ว่าจะปิดการเผยภาพของตัวเอกในเกมไว้ให้เป็นโครงร่างสีดำแทนก็ได้ เมื่อคุณเปิดช่องเก็บของดังภาพนี้ นอกจากนี้ฉันก็ใส่ระบบเซ็นเซอร์กางเกงในระบบเพิ่มม่านหมอกแห่งศีลธรรมสำหรับฉากเปลือยของสาวๆ blah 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 ให้ผู้เล่นได้ตั้งค่าตามใจชอบ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องคนที่ต่อต้านนะจ๊ะ สุดท้ายนี้สำหรับเงื่อนไขใหม่ที่อยากทราบความเห็นและช่วยคอมเมนต์ตอบแบบสอบถามนี้หน่อยแล้วกันนะ ว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกับเงื่อนไขใหม่นี้
yanderedev yanderedev มันจะไม่แปลกไปหน่อยเหรอ ถ้าจะจู่ยันจังถอดกระโปรงโชว์ไปทั่วแบบนั้นน่ะ
midori เธอจะบ้าหรือไงอ่ะยันจังไม่ได้ถอดกระโปรงจริงๆซะหน่อยอ่ะระบบการถอดกระโปรงให้เห็นช่องเก็บของอ่ะมีแต่ผู้เล่นเท่านั้นที่เห็นนะ
แต่ yanderedev yanderedev ถ้าเกิดตอนนั้นยันจังใส่กระโปรงล่ะ และถ้ายันจังตอนนั้นกำลังเปลือยอยู่ล่ะ แล้วถ้าสมมุติว่ายันจังกลายเป็นผู้ชาย กลายเป็นยันคุงล่ะ
เออ ถามพ่อยัง midori จะไปเขียนข้อต่อแล้วนะ
เอ่อ โอเคค่ะ
โอเคครับผมวันนี้ก็คือเนื้อหาคร่าวๆจากบทความนี้ที่ yanderedev เขาเพิ่งเขียนล่าสุดนะครับผมในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะ อันนี้จะเป็นเนื้อหาของระบบใหม่ที่ถกเถียงกันเรื่องของช่องเก็บของใหม่ที่กำลังทำเป็นช่องเก็บของที่พิเศษมากตรงที่ต้องเปิดกระโปรงออกมาดูเพื่อที่จะให้เห็นช่องเก็บของที่อยู่ใต้กระโปรงอย่างนี้นะครับผม ซึ่งผมเชื่อว่าอาจจะถูกใส่ไปใน patch หน้าก็คือ patch วันที่หนึ่งกรกฎาคมเลยนะครับผม หลักๆประเด็นนี้ก็คือเรื่องของการเห็นกกนและการเห็นฉากถอดกระโปรงคนสร้างเกมเขากลัวว่าถ้าเกิดว่าใส่ระบบนี้เข้าไปแล้วจะมีคนต่อต้านเยอะซึ่งก็จริงนะครับผมมีคนที่เห็นต่างอยู่หนึ่งในสามของคนทั้งหมดที่เป็นผู้เล่นของเกมนี้นะครับผมหลายๆคนก็เสนอทางเลือกอื่นอย่างเช่นให้ใช้กระเป๋านักเรียนหรือกระเป๋าสะพายแทนอะไรอย่างนี้กระเป๋าสะพายข้างก็ได้แบบว่าเกมช่องเก็บของที่เป็นเหมือนทั่วๆไปนะครับผมทำให้ yanderedev เขามาพูดอีกทีนึงว่าเขาอยากให้เกมเป็นเกมที่พิเศษไม่เหมือนใครแปลกๆอย่างนี้เสี่ยงๆให้แบบมีนู่นนี่นั่นให้ดูแบบมีคนพูดถึงอะไรอย่างนี้นะครับผมถ้าใครที่พอจะอ่านอังกฤษได้ก็แนะนำให้ลองอ่านในเว็บของ yanderedev นะครับผมจะรู้ว่ามีคนที่ถกเถียงเรื่องนี้กันมันพอสมควรมากคือคอมเมนต์เป็นร้อยๆแล้วถกเถียงกันเรื่องนี้ว่าควรจะเป็นยังไงกันแน่แล้วก็คิดว่าดีแล้วก็มีคิดว่าว่าอยากให้เป็นอย่างนี้ก็มีนะครับผมซึ่งก็เห็นต่างกันไปแล้วก็สังเกตเห็นได้เลยว่าความคิดเห็นของเขาอ่ะแต่ละคนเขาออกมาจากใจจริงนะผมก็คือคิดยังไงก็พูดอย่างนั้นทำให้เป็นเหมือนกับมาถกกันได้ว่าควรจะเป็นยังไงในอนาคตนะครับผมแต่ก็ถ้าเกิดถามว่าผมคิดยังไงผมก็ต้องบอกว่าผมโอเคคอนเซปต์ที่ว่าถอดกระโปรงออกมาให้เห็นเป็นช่องเก็บของซ้ายขวาแล้วตรงกลางขึ้นปิดกกนไว้เป็นเหมือนช่องอธิบาย item นั่นแหละนะที่ yanderedev เขาทำเป็นตัวอย่างไม่อยากให้โชว์กกนเด่นหลากลางหน้าจอเหมือนกันเพราะว่ามัน <laughs> นึกอารมณ์แบบว่าเปิด inventory ดูมาแล้วมีกกนโผล่มาตรงกลางมันแบบมันก็ไม่ไหวนะถ้าเกิดเจอบ่อยๆอ่ะ แล้วก็ยิ่งทำช่อง YouTube อย่างเงี้ยคือเกิดเป็นยูทูบเบอร์ควรจะมีอะไรปิดกั้นไว้บ้างเดี๋ยวจะโดน strike โดนนู่นโดนนี่ได้นะครับผมส่วนอีกเรื่องนึงที่ผมไม่เห็นด้วยกับ yanderedev ก็คือเรื่องของที่เขาพยายามทำให้ทุกอย่างมันแปลกอ่ะคือมันไม่จำเป็นต้องแปลกก็ได้นะผมว่าสำหรับตัวผมนะคือต้องบอกว่าบทความนี้ที่ผมแปลมาเนี่ยผมได้แปลข้ามสองย่อหน้าเลยนะครับผมเนื่องจากว่าผมรู้สึกว่า yanderedev พยายามเน้นคำว่าแปลกพยายามใส่ทุกอย่างให้เกมนี้ไม่ธรรมดาแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันดูเสี่ยงๆอะไรอย่างนี้นะผมเช่นระบบของการวิ่งเปลือยไปมาได้อ่านหนังสือโป๊ได้ขั้นนู่นขั้นนี้เพิ่มเติมขึ้นมาได้อะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งตรงเนี้ยหลายๆส่วนมันทำให้กลายเป็นเกม yandere ทุกวันนี้จริงๆก็ใช่แต่จริงๆผมว่าทุกอย่างไม่ต้องแปลกอย่างที่เขาว่าก็ได้นะสำหรับตัวผมเองนะผมคิดว่าบางทีบางอย่างมันก็ใส่ธรรมดาทั่วๆไปบ้างปนไปกับสิ่งแปลกๆก็น่าจะได้เหมือนกันนะอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะว่ารู้สึกว่า yanderedev เขาพยายามให้มันแปลกทุกอย่างเกินเกินไปจนบางทีบางอย่างมันทำให้ดูฝืนธรรมชาติเกินไปอะไรอย่างนี้นะผมอย่างเช่นระบบการถอดกระโปรงอะไรอย่างนี้ก็อาจจะทำให้มันลำบากตรงที่ถ้าเกิดตัวเองไม่ใส่กระโปรงอะไรอย่างนี้จากสถานการณ์ต่างๆเช่นไปใส่กางเกงแทนเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วหรือว่าเปลือยเปล่าอะไรอย่างนี้นะผมก็อาจจะทำให้ดูแปลกๆอะไรอย่างนี้ขึ้นมานะผมตามที่เขาพยายามหลีกเลี่ยงที่จะไม่ตอบคำถามเรื่องนี้นะก็ว่ากันไปนะครับผมก็สำหรับผมนะเอาจริงผมอยากให้แบ่งเป็นสองส่วนก็คือส่วนที่ใส่ไว้ในกระโปรงด้วยแล้วก็ส่วนที่เป็นกระเป๋าด้วยนะครับผมเพราะว่าอย่างที่เห็นในเกมว่าโคนะลูกะจะก็มีกระเป๋าใส่ไว้สะพายไว้ตรงเก้าอี้เวลาที่เราทำภารกิจที่ใส่ร้ายโคนะลูกะจังนะครับผมคือได้แบ่งสองส่วนเป็นส่วนที่เป็นกระเป๋าสะพายส่วนหนึ่งและเป็นกระโปรงส่วนหนึ่งมันทำให้สามารถที่จะกลบเกลื่อนหลักฐานได้ส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็ไปไหนมาไหนได้ส่วนหนึ่งด้วยนะผมว่าซึ่งก็แล้วแต่ yanderedev เขาจะกรุณาทำหรือว่าจะคิดยังไงก็แล้วแต่แล้วกันนะครับผมผมก็จะคอยติดตามต่อไปแล้วกันนะครับผมว่า yanderedev เขาจะสร้างอะไรขึ้นมาอีกจะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆหรือว่าน่าสนใจเพิ่มขึ้นมาอีกหรือเปล่านะผมก็คือหลักๆแล้วเชื่อเลยนะครับว่า yanderedev จะสามารถที่จะประคองเกมนี้ไปถึงที่สุดได้นะครับผม ก็แล้วแต่ทุกคนคิดยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมว่าคิดเห็นยังไงกับระบบใหม่นี้การเปิดกระโปรงออกมาให้เห็นช่องเก็บของเป็นตารางตารางซ้ายขวาแถมเห็นกกนแถมมาด้วยนะครับผมซึ่งถ้าใครอยากดูตัวเต็มของกกนก็เป็นลิงก์ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมเพราะว่าไม่อยากเสีย <laughs> จริงๆมันมันใหญ่มากมันเต็มหน้าจอมันมันมีปัญหา <laughs> แน่ๆเอาเป็นว่าขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้แล้วกันนะครับผมล่าสุดก็มี update ใหม่ที่เจ็ดมิถุนายนใช่ไหมที่เป็น patch ใหม่เพิ่มเข้ามามีอาวุธใหม่มีทรงผมใหม่มี Easter egg ลับใหม่ด้วยนะครับผมแล้วก็ผมยังมีไอเดียจากที่ตกค้างจากวันที่ สิบห้า มิถุนายนด้วยนะครับผมที่ยังไม่ได้ทำนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีคลิป Yandere Simulator อีก part นะครับผมที่เป็น part update ในเดือนนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นตั้งตารอไว้ได้เลยนะครับผมเอาเป็นว่าสำหรับ part นี้จบแค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณที่ติดตามชมนะครับโอเค see you next time นะครับไปละบ๊ายบาย